ไม่ได้เข้าป่านานแล้ว
อืม
ตัวน้ำใสกิ๊กเนี่ย
อืม
นี่พี่มาบ่อยเลยตรงนี้
มาไม่บ่อยก็มาบ้าง
เป็นน้ำแล้ว
ไม่รู้ว่าพี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้า FC ทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วแทนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาณาจักรคนป่านะครับหากพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะก็อย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางกลับเข้ามายังในป่าจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เคยมาแล้ว 2-3 ครั้งนะครับทุกคนและในการมารอบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีบุคคลพิเศษนะครับซึ่งเดินทางมากับผมด้วยแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมเนี่ยจะได้ร่วมเดินทางกับบุคคลผู้นี้นะครับผมซึ่งนั่นก็คือน้องทีนั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องทีขอทีเดียวนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนครับผมนะผมห่างหายไปนานนะครับผมนะก็ฝากเนื้อฝากตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็ รอติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับผมพี่ๆ
ครับผมก็ชื่อช่องของน้องทีเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วมันจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับผม
สอง มันสองแง่สองง่ามครับ
สองแง่สองงามใช่ไหม
ใคร
<coughs>
มีจิตอคติก็จะคิดไปในทางที่ลบนะครับผมถ้าใครคิดบวกก็คือก็จะคิดว่าเป็นชื่อผมนั่นแหละพี่
ชื่อช่องอะไรนะขออีกทีนึง
ๆขอทีเดียวครับพี่ๆขอทีเดียวทีก็คือชื่อผมนะขอก็คือขอทีเดียว
ก็ขอทีเดียวนะ <laughs> ขอทีเดียว
ก็คือขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะผมกดกันคนละทีเดียวพอนะครับพี่ๆ
ครับ
อย่ากดสองทีนะกดสองทีมัน cancel นะพี่ๆ
ครับผมก็เห็นหลายคนถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับกลุ่ม พวกผมนะครับใน การหายไปของหลายๆคนนะครับอย่างเช่นน้องทีแจ็คนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันนะครับนี่น้องทีนี่
ใช่ใช่ ไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำมั้ง
นานมากเลยนะครับที่ไม่ได้มาหาผมนะนี่เพิ่งมาเที่ยวหาผมนะผมก็เลยชวนเข้าป่าเลยนะครับผมก็เป็นโอกาสดีนะครับผมที่เราเนี่ยได้ร่วมเดินเข้าป่าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ผมก็จะพาน้องทีเนี่ยไปนอนยังที่พักกระต๊อบนะครับที่พี่ชายเนี่ยได้สร้างไว้เป็นกระต๊อบเล็กๆที่อยู่ข้างริมลำธารนะครับผม ก็วันนี้คิดว่าอากาศก็น่าจะเย็นเหมือนเดิมนะ PFC
ผมว่าเย็นแน่ๆเย็น
ใช่ไหม เย็นใช่ไหมน้ำเป็นไง
น้ำยังเย็นเลยพี่
เย็นเลยนะครับในช่วงนี้ก็ยังพอมีน้ำนะครับหลาย ตลอดเวลานะ PFC ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่เดือน
ผมว่า แต่ผมว่าปีนี้เนี่ยคือน้ำอยู่ได้นานมาก
อยู่ได้นานนะ
อยู่ในนานมากถ้าเป็นปีที่แล้วนี่คือไม่มีเลยอาจจะแห้งขอดเลย
ครับโอเคครับทุกคนก็ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะครับเพื่อไปถึงยังจุดหมายปลายทางนะครับผม
ใช่ครับผม ผมแบกกลับไม่ไหวนะพี่นะ ตัวผมยังเล็กกว่าพี่
และข้างหลังผมตรงนี้นะครับทุกคนก็มีวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่าหมามุ้ยนะครับก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังเราได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราไปสัมผัสหรือว่าไปโดนมันเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการระคายเคืองนะครับอาการคันแบบนี้นะ PFC ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าคนที่แพ้มากๆเนี่ย ก่อให้เกิดอาการที่แบบว่า
แพ้รุนแรงครับผม
หนักเลยนะใช่แพ้รุนแรงเลยนะครับผม นะนี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ FC ดูใกล้ๆนะครับนี่มีเป็นช่อใหญ่ๆเลยนะ
คือว่าจะให้พี่ FC ลองจับ
นี่นะครับเป็นพวงแบบนี้เลยพี่ FC
เนี่ยแบบนี้นี่คือคนติดดีจัดเลยพี่
ใช่ไหม
ติดเนี่ยมันกำลังแบบว่าขนกำลังดีเลย
ก็เห็นน้องทีบอกว่ามันจะมี คนบางกลุ่มที่กิน
กินไม่ใช่บางกลุ่มมันกินได้มันสามารถกินได้ใช่แต่ว่า
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ใช่เหรอ อ๋อ
ผมอะไม่รู้ว่าเขาใช้เขากินกันอะ
เขาทำวิธีไหนใช่ไหมมันต้องรู้
ใช่ใช่แต่ที่รู้ก็คือเผาไฟให้มันสุกแค่นั้นแหละคือมันเผาขนมันออกกันแหละแต่ว่าไม่รู้กินแก่แล้วว่ากินอ่อน
อ๋อ เผาขนให้มันหลุดออกให้หมดใช่ไหม อ๋อ
<laughs>
ครับอันนี้ก็เป็น ความรู้ใหม่นะครับผมเองก็เพิ่งรู้นะว่าสามารถกินได้แต่ที่ผมรู้มาก็คืออย่าไปโดนมันนะครับอย่าไปสัมผัสมัน
ข้อมูล จริงครับจริงครับอย่าไปโดนทางดีที่สุดครับผม
นะครับ ใช่ ยิ่งเราไม่รู้วิธีกินเนี่ยเรากินเข้าไปนี่บอกเลยนะว่าปากนี่น่าจะ ระบมนะครับทุกคน
ขนาดคางคกยังทำกินได้เลยพี่นะ
เออใช่ไหม พวกเก้งน่าจะมากิน
มากินอยู่แล้วพี่เก่ง
ต้องดูรอยมันอะ ดูดิ เก้งมาเกาะเต็มไปหมดฮะ
โอ้ย นึกถึงตอนที่ผมแบบ เอาไปขายพี่
ใช่เหรอ
จริงเนี่ยตำส้มตำอร่อยอะพี่เนี่ยกำลังดีเนี่ย
เอาโลเท่าไหร่ เออเนี่ย
ไม่งอมเกินไป
หอมนะ ฝาดฝาดว่ะ
อร่อย คือเปรี้ยวกว่า แต่ถ้ากินกับ ส้มตำหรือว่าตำกินกับน้ำพริกอร่อยกว่า
ใช่ป่ะ
ถ้ากินอย่างนี้เนี่ยพี่กินน้ำตามมาหวาน
หวานไหม
ว้า ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ได้เดินทางมาถึงยังจุดหมายปลายทางนะครับ ที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับ ทุกคนนี่ก็จะเป็นกระต๊อบเล็ก
ครับผม
ๆ นะครับ ที่พี่ชายเนี่ยได้สร้างไว้ข้างริมลำธารนะครับ
ครับ
ซึ่งผมเองก็เคยมานอนแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็มากับเพื่อนดิดนะ ก็สภาพที่พักกระต๊อบเนี่ยมันก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังสามารถนอนได้นะพี่ FC แต่พื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยใบไม้นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องปัดกวาดออกไปให้หมดนะครับ
แล้วก็ลูกมะกอกป่า
แล้วก็เราจะต้องกางไฟชิดนะพี่ FC ก่อนที่เราเนี่ยจะก่อไฟหุงข้าวนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นช่วงที่มะกอกเนี่ย ร่วงแล้วนะพี่ FC ตอนที่เรามาเนี่ย ตอนที่ผมมาครั้งนั้นกับเพื่อนดิดนี่คือมันยังไม่ร่วงนะมันออก
มันเป็นเขียวใช่ไหม
ใช่มันออกผลเฉยๆนะครับ
เป็นพวง
นี่นะพี่ FC ถ้าสมมุติว่า เรามานะครับมาเฝ้าเนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะมีพวกสัตว์ป่านะครับ อย่างเช่นพวกเก้งพวกกวางเนี่ยลงมากินนะพี่
ๆอืม
FC นะ
กระรอก โอ้ยแต่ว่าลูกดกแล้วก็
นี่นะครับแต่ช่วงไอเนี่ย ต้องไอเนี่ยแอบดูต้องรอดูช่วงเย็นรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็ช่วงเช้าเช้ามืดอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ประมาณตี 5อย่างเงี้ย
ตี 5
บางทีผมก็งงนะครั้งนั้นผมก็ได้ยินเสียงนะเหมือนหมาร้องผมก็
เหรอ
คิดว่าหมาคิดว่านายพรานมา
เหรอ เออ
เอาพอตั้งใจฟังดีๆก็เป็นเสียงเก้งเนี่ยแต่มันถ้าหมามันจะเห่าทีๆแหละอันนี้โอ้โหทีเดียว
เก่งใช่ไหม เออ อ่า
ก็กลัวเหมือนกันตอนนั้น <laughs> กลัวเหมือนกันตอนนั้นไม่นอนคนเดียวด้วย
อืม แล้วทำอะไรเนี่ย
หิวครับผมนี่คือเสบียงระหว่างเดินทางมานะพี่
<laughs> ระหว่างเดินทางนะ
หิวอะ
ต้องเตรียมอาหารไว้ด้วยทุกคน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวหิวกลางทางขึ้นมานี่บอกเลยนะครับ ว่าหาอะไรกินไม่ได้นะกลางป่าแบบนี้เนี่ย
อืมมีแต่มะกอกป่าเนี่ยพี่
มีแต่มะกอกป่ากินได้แต่ฝาดมาก <laughs> รสเปรี้ยว
ฝาดจัดจริง
รสเปรี้ยวไม่มีเลยมีแต่รสฝาดอย่างเดียวทุกคน
ไม่มีฝาดเลย ฝาดจนบาดคอพี่ลองคิดดูอะ
ไม่บาดใจก็พอแล้วนะ
อืมทำด้วยกันบาดใจพอแล้ว
นะ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มปัดกวาดที่พักนะครับ แล้วก็กางไฟชิดกันดีกว่านะเราจะได้ก่อไฟหุงข้าวสักทีนะ
ครับผม
เต็มไปหมด
เมื่อกี้นี่พี่ได้ยินเสียงปืนไหม
อะไรนะ
เสียงปืน
ที่ไหน
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมเดินไปฝั่งนู้นอ่ะ
หรอ
อืม พี่ได้ยินเปล่า
กี่นัด เออเออไม่ได้ยินเนี่ยเสียงน้ำมันโคตรดัง
มันเป็นเสียงแบบเก็บเหมือนเก็บเสียงอะพี่
หรอ
ใช่เพราะถ้าดังแต่มันมีเสียงน้ำพี่ก็ไม่ได้ยินก็ไม่แปลกหรอก
อืม แสดงว่าเสียงไม่ค่อยดังเลย
เก็บเสียงมันจะดังแบบปุ๊บเหมือนเบากับไม้ไผ่ระเบิดอีกอะ
อืม
เบาเบามาก ผมว่าเป็นช่วงนอนตกแบบ พวกน้ำที่
มันก็เข้าอยู่แต่เข้าช้า
นะพี่นะ แต่พื้นที่นี้ถ้าฝนตกนี่น่าจะเอากันฝนไม่อยู่นะ
ฝนตกอะไรฝนไม่ตกแล้ว
ถ้าสมมติฝนตกอ่ะ ก็ต้องสองชั้นอ่ะ
อืม
ที่มีสำรองใบหนึ่งเนี่ย
ไม่มีละ มีแค่นี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ก็
โอ้
ทำไม
<laughs> ร้อน
พี่ก็รู้ทั้งรู้ว่ามัน อ๋อมันหนาวใช่ไหม
อืม มันหนาวไง
ผมก็ว่าสะดุ้งอะไร
ชอบชอบตลกตลก
จะหันถึง7
ตลก
ตัวแล้วพี่นะตั้งแต่ล้มตรงนู้นอ่ะ อืม 5 โมง
ไปใกล้เรียนแล้วกี่โมง
ช่วง 5 โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาโพเพนะครับ ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ PFC ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้น้องทีก็กำลังจะไปซาวน้ำข้าวนะครับ จะหุงข้าวนะ PFC นะก็เดี๋ยวรอให้น้องทีเนี่ยหุงข้าวให้สุกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนรังสรรค์เมนูนะครับ ให้น้องทีเนี่ย
สุดยอดครับผม
ได้รับประทานเองนะครับผม
สร้างสรรค์เมนูด้วยนะครับผมก็รอชมพี่แทนนะจ๊ะ
<coughs>
อ่า
แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ PFC นะมันไม่ค่อยเย็นนะทีเนาะ
ผมว่าผมเป็นคนขี้หนาวนะ
อืม
มากๆนะแต่ว่าอากาศณตอนนี้นะกำลังดีเลย
กำลังดีเนาะกำลังแบบ
ถ้าเรานอนผูกเปเนี่ยแบบ
ใช่
คือนอนสบายพี่คือไม่นอนไม่ทรมานด้วยไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างกองไฟด้วย
สบาย ใช่ ไม่เหมือนคืนก่อนๆนะที่เข้าป่าเนี่ยโอ้โหหนาวมาก
เออไอ้คืนแรกที่หนาวพี่
หนาว
อ๋อ16 องศาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
คือพูดทีนี่คือมีไอออกมาจากปาก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเรารีบหุงข้าวดีกว่า
ใช่ใช่ตอนนี้รีบหุงข้าวดีกว่าเพราะว่ามันจะมืดแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
<laughs>
ข้างนอกนะครับ PFC นี่นะ กระเทียมไม่ได้เอามา
กระเทียม เนี่ยพี่แทนดูน้ำหน่อยนะ
ลืมเอากระเทียมมา
ผมใส่น้ำเยอะหรือน้ำน้อย
เนี่ย เนี่ยนะพี่ดู
ผมปกติผมหุงข้าวแข็งไง อันนี้ผมกะกะเอาเนี่ยน้อยไปหรือเยอะไป
เอา
เอาออก
เพิ่มหน่อยเนาะ
เพิ่มนะ
ใช่เพิ่มน้ำหน่อย
โอเค ผมก็กลัวข้าวแฉะ อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา ตาย
คนลื่นอ่ะ
ระวัง
เซลพี่แทนเยอะอาจจะเป็นเองอยู่แล้ว
ระวัง ระวังนะเว้ยหัวแตกเลย
นี่ผม balance ดีไง
เนี่ย เออพอแล้วคนเนี้ยโอเค
พอดีชอบเลย
เรื่อง
ผมมีแค่นี้พี่ส่งเสียงให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ไม่คิดจะวิ่งไปจับ
โอ้ไม่เอาหรอก ให้เจ็บคนเดียวดีแล้ว
ผมไม่ได้ล้มทันทีเหมือนพี่อะผมค่อยๆไหลค่อยๆไหล
เดี๋ยวมันจะเจ็บ เดี๋ยวเจ็บสองคนแล้วเราจะแย่
ใช่ไหมแล้วใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้พี่หายเจ็บแล้วใช่ไหม เฉยๆโอเค
เฉย
ต้องรอให้เขาสุกอย่างเดียวก่อนตอนนี้
รอให้เขาสุกก่อน
เมนูทอด
ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะครับพี่ FC นะซึ่งผมเองก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะครับวันนี้ก็ทำด้วยกัน2เมนูนะครับก็เป็นแกงจืดแล้วก็แกงเผ็ดนะครับ นี่เลยครับพี่ FC เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ หน้าตากับข้าวของผมนี่ก็จะเป็น ต้ม ฟักทองนะครับใส่หมูนะ นี่เป็นแกงจืดนะครับผม
วันนี้อ้วนครับผมอ้วน
แล้วก็นี่ก็เช่นกันนะครับแกง
เผ็ด
หมูฟักทองนะครับแต่ว่าใส่พริกแกงนะครับ
รสเผ็ดใช่ไหมพี่
ใช่รสเผ็ดนี่นะครับ
แต่อร่อยนะไม่กินอ่ะพี่บอกว่าจืดแต่ว่าผมว่าโอเคก็กินโอดีแหละไอ้นี้มัน
อร่อยไหม ใช่ไหม
จัดอันนี้มันไม่ได้จืดมันเข้ากันได้เลย
เข้ากันได้ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมกินมาแล้วกินแล้วหยุดปากไม่ได้ด้วยนะ
<coughs> โอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> ไม่
มันจะเกินไปป่ะไอ้หนู
จริงไม่ถ้าไม่เกรงใจคนทำนะผมกินไปแล้วนะ
เฮ้ยกินเลยกินให้หมดหม้อนี่เลยอะ
กินไอ้แต่ว่ากินไอ้หมดแต่มันไม่หมดหรอกแต่ว่ากินนะกินก่อนเจ้าของไง
ถ้ากินหมดได้ก็ดี สงสัยจะหิวใช่ไหม
ก็มันอร่อยครับผม ต้องบอกอร่อยนะครับผม
<laughs> มันอร่อย <laughs> มันอร่อยโอเค มาครับทุกคนก็เดี๋ยวยังไงเราเนี่ยมาทานข้าวกันเลยนะครับผมแล้วก็เราจะได้
ทุกคน
เข้าหลับเข้านอนกันสักทีนะเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยเรา
นะตอนนี้เวลาประมาณน่าจะ2 ทุ่มได้แล้วใช่ไหม
สองทุ่มกว่าๆแล้วผม
2 ทุ่มกว่าแล้ว
เราทำอาหารเนี่ยหลายนานนะ
นานเพราะอะไรอ่ะ
เพราะฟืนเนี่ย
<laughs> มันติด
มันเป็นไม้ไผ่นะมันติดไวแต่ว่ามอดไว
ไม่ดีทุกคน ติดไวมอดไวนะ
แล้วก็มันไปบังความร้อนไง
มันต้องคอยสุ่มเรื่อยๆทุกคน
อืม
นะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยทานข้าวกันเลยนะครับ
อ่า
นะทานข้าวไปด้วยแล้วก็ฟังเสียงบรรยากาศโดยรอบที่พักของเราด้วยนะครับตอนนี้ก็
เสียงกบเสียงเขียดนะ
มีเสียงกบเสียงเขียดเนี่ย ดังเรื่อยๆนะ PFC นะ ครับใช่ใช่ไหม
ผมขับหายเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะดึง กลับมา กลับมาอยู่ที่เดิม พอดีอะ คือ
อืม
ก็พี่แทนนะคือก็เจอผมก็ FC ก็คิดถึงผมมาหาผมพอดี
อืม
เสือที่ร้องอยู่เนี่ยมันเป็นได้นะเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันตัวมันเล็กนะ
ใช่ไหม
เป็นได้
จริงเหรอ
จริง เขียดตะปาดตรงเนี้ย
อืมก็ไปแล้วเจ็ดอะไรนะ
เขียดตะปาด
เจ็ดตะปาด
เพราะว่าภาษากะเหรี่ยงบ้านผมนะเอาที่น้องสัตว์
อืม
มันเป็น
ภาษาไทย
มันเออนั่นแหละมันเป็นเขียดตัวเล็กเป็นกบเป็นเขียดตัวเล็ก
อืม
ของพี่ก็เป็นใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่ไหม
อืมอืม เออเออ
ต่อไปแทงลูกตา อันนี้กลัว FC ไม่เห็นหน้าตาล่อๆของเราใช่ไหม
ใช่ แทงกระดูกเนี่ยอร่อยนะ
อร่อยมันหวานมันนะผมรู้สึกนะ
อืม
มัน มันด้วยอุ่นด้วยกำลังดีเลย
มัน
มันด้วยอุ่นด้วยอร่อยด้วย
อืม
กินเสร็จแล้วก็นอน
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อย
สบาย ใช่ไหม อยู่ในป่าสองคนแม่เราก็ต้องอร่อยใช่ไหม
อืมมันไม่มีอะไรให้กินเลย
เพราะว่าคนทำอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเททิ้งยังไม่ได้กินเลย
อืม นี่ขอนอนเปรย์ก็แล้วกันได้ไหม
ได้หมด
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
นอนกอดกองไฟ
เออนอนข้างกองไฟนะ อุ่นดี
แต่ว่ามันเย็น
อีที่ไปไหนวะ
โอ้ยเหี้ยไปไหนพี่หลอกเปล่า พี่นอนแกว่งเปไงพี่อยู่นิ่งๆไม่เป็นนะ
ที่หลอกบ้า ไม่ ไม่เกี่ยวหรอก เอาไว้นี่แหละ
พี่นอนแกว่งเป
เอาไว้นี่แหละไม่ต้องเอาไว้ขึ้นข้างบนแล้ว
อยู่นิ่งๆนะพี่อะ ตกใส่หัวใครไม่รู้นะ เมื่อกี้ไป นะเขาเรียกว่านะ ไปผลิตปุ๋ยให้กับกอไผ่
อืม ไปซื้อปุ๋ยด้วย
นั่น
โอเค ตามนั้นที่ชอบ โหเริ่มเย็นแล้ววะ
มันแมงกะแทะว่ะ
แมงอะไรนะ
แมงกะแทะ มันเหม็นนะชุ่นๆนะ
แมงกะแทะอะไรวะ ไม่รู้จัก
แมงฉุนไงพี่ไม่ได้กินเหรอเนี่ย
เนี่ย
ดมหน่อยนะ ลองดมดูป่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
เหม็นที่คอ
เนี่ย อืม
รู้เรื่อง อันนี้ไม่ใช่แมงกะแทะนะเป็นแมงอะไรสักอย่างเนี่ยนะที่มันจะมี
อยู่เป็นอะไร
มันพ่นสารพิษอะ
เออ
แสบๆพ่นลูกตาเนี่ยไม่
มีคนสั่นพิษด้วย
พ่นโดนผิวหนังไม่โหเหม็นกลิ่นติดเลย
อืม
ได้กิน
จริงนะ
เหม็นจัดเลย ยิ่งถ้าได้กินตอนกินข้าวไม่กินไม่ลงแล้ว
อืม มาเลย
เหม็นเหรอ
โอ้ เอาลงไปข้างล่างนี่
เหม็น
เหม็นกลิ่นไอ้แมงอะไรนะ
มันไม่ใช่แมงกะแทะแต่มันกลิ่นเหมือนแมงกะแทะ
ใช่ไหม
แต่กินแบบ
เหม็นมากเลยอ่ะ
ได้กลิ่นตอนกินข้าวนี่คือกินข้าวไม่ลงจนกว่าแบบจะหายฉุนอะ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมกับน้องทีก็ กำลังเตรียมตัวที่จะเข้านอนนะครับซึ่งการอยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับถ้ามาคนเดียวเนี่ยผวาแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่
ใช่ครับ
ต้น ลูกมะกอกร่วงลงมาเนี่ยผมเนี่ยสะดุ้งตกใจทุกทีเลยนะครับนะ ก็ <laughs> รอบแรกเนี่ยน้องทีก็
อุปทานหมู่ใส่ ต่อจากผมอุปทานหมู่ผมมาตกใจก่อนไง
<laughs> ครับผม นะ ตอนนี้เสียงกบเขียดก็ดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ PFC นะ
ใช่ครับ
ก็ คืนนี้คิดว่าน่าจะหลับสบายนะครับถามว่าหนาวมากไหมมันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับคืนก่อนๆที่เรานอนป่านะ
ไม่มาก ผมว่า
คืนนี้ก็เย็นสบายนะ
เย็นถ้าเป็นคนในเมืองมาผมว่านอนไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องห่มผ้าห่มนอนบนเปลนอนหรือว่านอนบนพื้นก็ได้แต่ว่าปูอะไรตั้งแต่ผมว่า
เย็นพอดีอะคิดว่าเย็นพอดีอะ
ดีเลยเหมือน
ดีเลยเหมือนเปิดแอร์เหมือนเปิดแอร์นะ
บรรยากาศดีอะเออ เออพอดีพอดีอะ
พอดีพอดี
แบบเปิดแอร์แล้วห่มผ้าห่มเนี่ยไม่ใช่นะ
<laughs> เอาละครับทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมกับน้องทีก็จะต้องขอตัวพักผ่อนนอนกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็จะ
ใช่ครับ
ถ่ายพี่ชมอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้เช้านะครับกับบรรยากาศยามเช้าในกระต๊อบ
อืม น่า
แห่งนี้นะ PFC นะ
น่าจะดีอยู่นะบรรยากาศ
นะครับก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะสะดุ้งตื่นในช่วงเวลาดึกๆหรือเปล่านะ
นี่ก็ต้องรอชมอีกทีหนึ่ง
ลูกมะกอกก็ร่วงลงมาตลอดเวลาเลยนะ PFC นะครับโอเคครับก็ยังไงราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ
<chuckles>
อรุณสวัสดิ์นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกคนก็ตื่นมาเนี่ยเราก็เก็บที่หลับที่นอนเลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ก่อไฟนะครับ อุ่นแกงที่เหลือเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะ ขอเติมพลังนะครับ ก่อนที่จะเดินทางออกจากป่านะครับ ส่วนน้องทีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไปทำธุระส่วนตัวนะครับ ระหว่างรอน้องทีกลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะกินข้าวเลยนะ PFC นะ แล้วก็ถ้าน้องทีกลับมาถึงเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ออกจากป่านะครับ แล้วก็นี่เก็บไฟชีตตอนนี้เหลือไฟชีตอยู่ผืนหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้เก็บนะ PFC นะ กินข้าวเก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกคนส่วนน้องทีนี่ก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง เดินไปหาน้องทีสักหน่อยนะ PFC แต่ผมคิดว่าน่าจะไปไม่ไกลหรอกนะครับ น่าจะอยู่บริเวณนี้นะ ผมเรียกก็ไม่ตอบนะครับ นะไม่รู้ว่าไปทางไหนด้วย PFC หรือว่าไปส่องหาดูอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอน้องทีที่นี่นะอีกสักพักหนึ่งก็แล้วกันถ้าน้องทีไม่กลับมาเดี๋ยวผมก็จะต้องเดินตามหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขอตัวลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันนะครับหากพี่ๆชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม